君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
อร่อยมากเลยนะครับสวัสดีครับผม Rofter Love Love ครับ วันนี้นะครับเราไปเจอคลิปของคนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเอาไอติมใส่ลงไปในราเมงนะครับ ผมเห็นนะครับก็เลยอยากลองกินมั่งครับ ผมก็เลยมาลองทำมั่งครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนมันรสชาติเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมได้ไอติมมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปเลยนะครับ พอตอนเราใส่ลงไปเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคนมันนะครับ นี่
すごい。
รสชาตินะครับ อร่อยมากเลยนะครับ แบบ
มันเข้ากันเหรอ
มันเข้ากันสุดๆเลยนะครับ เยี่ยมครับทุกคนก็มาลองกินตามได้นะครับ อร่อยนะครับ มันอร่อยสุดๆเลยนะครับ มันเข้ากันนะครับ มันหวานแบบเข้มข้นเลยนะครับ อร่อยสุดยอดเลยนะครับ ผมชอบมากๆครับเมนูนี้ Rof Love ครับ รสชาตินะครับ มันก็ เหมือนต้มยำกุ้งนะครับ หวานหวานมันๆครับ อร่อยมากเลยนะครับ
すごい。
คุ้มกว่า เราแนะนำนะครับเมนูนี้ ชอบมากครับเมนูนี้ ผมสั่งเป็น ต้มยำชาชูเมนนะครับ เวลากินอันนี้นะครับ มันจะเหมือนใส่นมนะครับ แต่กลิ่นจะหอมกว่านะครับ ผมว่าคนแรกที่ทำสูตรเนี่ย ผมว่าเขาต้องทำไอติมตกลงไปแน่เลยครับ แล้วก็กินนะครับ ปรากฏว่ามันอร่อยเฉยเลยนะครับ ถ้าพี่ๆอยากลองทำเมนูนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเข้าได้กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้านเรานะครับ หรือไปใส่กับบะหมี่ก็ได้นะครับ
เย็นนะ แล้วกับน้ำซุปร้อนๆมันได้เหรอ
ปิดเลยนะ วันนี้ครับผมกินที่ร้านฮาชิบังครับกับกินเดลี่ควีนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับราเมงชามนี้นะครับอร่อยมากเลยพี่ๆคนไหนอยากเอาไปทำตามก็มาทำตามได้นะครับอร่อยสุดนะครับเราแนะนำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจ Rof Love Love นะครับขอบคุณครับ Rof Love Love ครับบ๊ายบายครับ
สร้างความเสียหายอีกแล้ว แล้ว สร้างความเสียหาย ให้ร้าน
หยุดคลิปแล้วมาช่วยหยุดดิ ไม่อยากจะคุยวันนี้จัดไปสองชามครับผม